ชวนคุยเรื่องรอบจาน
อาหารรอบตัวใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
ใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์วันนี้อยู่กับเปียกปูนธันยพร
อิง ปัณณวิชญ์ครับ
มื้อนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรคะน้องอิง
เรื่องหมูย่างแล้วกัน คือพี่เปียกปูนดูสารคดีหมูย่างเกาหลีจาก Netflix เรื่อง Korean Pork Belly Rhapsody มาหรือยังครับ
เรื่องอะไรอะ Mama just kill a man หรือเปล่า
อู้ไม่ใช่นั่นมันเพล้ง
โอ <laughs> ดูแล้วค่ะ Korean Pork Belly Rhapsody นะคะ
ใช่ครับ คือผมดูแล้วผมก็นั่งย้อนคิดไปสัก2-3 ปีให้หลังว่าเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยเราจะต้องเห็นฉากคนเกาหลีเขาปิ้งหมูแล้วก็กรึบโซจูกันตลอดเลย เห็นทีเนี่ยผมอดใจไม่ไหวทุกที วันถัดไปต้องตามไปกินหมูย่างให้ได้ ไม่รู้ว่ากินเพราะอินกับซีรีส์หรือเพราะอะไรกันแน่
อืมอินปะหรือหิว
ผมว่าทั้งสอง ว่าแล้วผมก็สงสัยนะว่าทำไมอ่ะ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมคนเกาหลีเขาชอบกินหมูย่างกันขนาดนี้ จากสารคดี Netflix เรื่อง Korean Pork Belly Rhapsody เนี่ย เราจะพบว่าคนเกาหลีเริ่มหันมากินหมูย่างกันมากขึ้นในช่วงปี 1970 เพราะว่าเนื้อวัวแพงเขาไม่มีตังค์กันครับ
แล้วทำไมเขาไม่มีตังค์อะเกิดอะไรขึ้น
คือเมื่อก่อนเกาหลีเนี่ยจะเป็นประเทศเกษตรกรรมครับ แต่ว่าในช่วงปี 1960 ถึง 1980 เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นอุตสาหกรรมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ
อืมก็คือคนก็ยากจนมากขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เลยมีชนชั้นกลาง ชนชั้นแรงงานมากขึ้นแล้วเขาก็
อ๋อ
หันมากินหมูแทน หมูก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะของมื้ออาหารทดแทน แล้วก็มันยังเป็นมื้ออาหารที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ด้วย กินไปปิ้งไปคุยไป
อืมเหมือนหมูกระทะบ้านเราใช่ไหม
มีความสุข ใช่ จากนั้นเนื้อหมูก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสินค้าหลักที่ถูกผลิตในประเทศเกาหลีมากที่สุด ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นข้าว
อืม
พอปี 2016 นะครับ ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ กลายเป็นเนื้อหมูถูกผลิตมากที่สุดแทน ถึงขั้นมีคนคิดว่าถ้าจะต้องเอารูปอาหารใส่ไว้ในแผนที่โลกอ่ะ เขาควรจะใส่เป็นรูปเนื้อหมูไหม หรือว่าหมูสามชั้นอะไรอย่างนี้
<laughs> งั้นถ้าเป็นไทยจะเป็นรูปอะไรอะ
ส้มตำเหรอ
TikTok ส้มตำเออ
ไม่รู้กะเพรา
<laughs> เป็นเส้นๆแล้วก็มีปูกะเพรา
แล้วก็คนเกาหลีอ่ะเขายังถูกนิยามว่าเป็นเครื่องดูดหมูสามชั้นของโลกด้วยนะ เพราะว่านอกจากเขาจะผลิตในประเทศมากที่สุดแล้วเขายังนำเข้าเยอะด้วย
อืมก็คือกินที่ผลิตก็ไม่พอแล้วกินเยอะมากจริง
ใช่เยอะมากๆ แล้วก็มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นมาก็คือประเทศที่เกาหลีนำเข้าเนื้อหมูมา มันจะเป็นประเทศที่เก่งฟุตบอลมากๆ จนถึงขั้นมีคนคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าฟุตบอลโลกเนื้อหมูที่จัดในเกาหลีเลยก็ได้
มีประเทศไทยไหมคะ
ไม่มีครับ
เอ้ยใจร้ายอะ
สงสัยเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่หมูไทยอร่อยนะ แล้วก็ความที่เกาหลีชอบกินหมูย่างกันมากๆเนี่ย การกินอ่ะมันไม่ใช่แค่การปิ้งปิ้งให้สุกคีบเข้าปากแล้วก็ร้องว่า มาชิซิโอเท่านั้นนะครับ
มาคิซโย
มาชิซิโอ การกินหมูย่างอ่ะมันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ประกอบด้วยหลายส่วนที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลย
ใช่ค่ะ ก็เริ่มต้นด้วยเนื้อหมูนะคะ พระเอกของการปิ้งย่าง ในประเทศเกาหลีเนี่ยมีหมูอยู่สายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ทั้งพันธุ์พื้นเมืองขนดำหรือพันธุ์นอกที่เขานำเข้ามาผสมต่างๆเนี่ย แต่ที่น่าสนใจคือเกาหลีเขาจะไม่มีการจัดอันดับกันนะว่า อันไหนอร่อยที่สุดเป็น the best อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขามองว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันอร่อยด้วยตัวของมันเอง
อื ม
มีความยูนิคในตัวมันเอง เขาจึงไม่อยากมาตัดสินว่าชิ้นไหนดีที่สุดประมาณนี้ค่ะ
ดีครับ
ใช่
การจัดอันดับให้กับอาหารเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แฟร์เหมือนกันนะเพราะแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันแล้วมันก็แล้วแต่คนชอบด้วยอะ
เออจริงมัน discriminate กันไปนิดนึงจริงมาแล้วแต่ลิ้นคนเลยอะ
ใช่ ครับ
นอกจากเรื่องเนื้อหมูนะมันก็มีเรื่องเชื้อเพลิงเหมือนกันที่สำคัญ เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีการใช้เชื้อเพลิงที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของท้องถิ่นด้วยค่ะ ในกรุงโซลค่ะเขาจะเน้นเตาแก๊สกระป๋องอะพกพาที่เราเห็นกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าออกไปต่างจังหวัดหน่อยเนี่ยเขาจะใช้ฟางหรือถ่านไม้แล้วแต่เมืองไป ตะแกรงก็สำคัญค่ะ ตะแกรงก็จะแบบไม่เหมือนกันแต่ละร้านนะคะ บางร้านแบบหนาพื้นผิวสัมผัสมันแบบมีร่องลึกอะไรแบบนี้ บางร้านก็จะตะแกรงบางๆ ก็แล้วแต่ร้านกันไปค่ะ แต่ว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 70-90 องศา เวลาเราเอาหมูไปย่างจะได้ยินเสียงสู้สู้
มันบอกให้เราสู้ๆเหรอครับ
ใช่กินแล้วไม่เหนื่อยเลยเพราะหมูบอกสู้สู้
อ๋อ กินแล้วไม่เหนื่อยเลย
ค่ะ แล้วก็หมูที่ออกมา perfect เนี่ยจะต้องมีสีน้ำตาลแบบเกรียมๆนิดนึง มีกลิ่นหอมนวลเวลากัดเข้าไปเนี่ย ไขมันจะซึมออกมาจากเนื้อหมูจนเรียกได้ว่ามันเป็นรสชาติแห่งความป่าเถื่อน
โอ้โหรสชาติแห่งความป่าเถื่อน เออแต่เครื่องเคียงก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับการห่อผักสดแล้วก็แทรกด้วยผักดองนานาชนิดน่ะคนเกาหลีเขาจะเรียกกันว่าซัมซึ่งชาวเกาหลีให้นิยามการกินซัมว่าเวลากัดเข้าไปเนี่ย ซัมมันจะแน่นอยู่ในปากแล้วหลังจากที่เราได้กัดแล้ว มันจะรู้สึกเหมือนการเปิดกล่องแพนโดล่า
ว้าว
ซึ่งในจุดเนี้ยครับคุณแบ็กจงวอนพิธีกรของรายการก็ได้บอกว่า ด้วยรสชาติของหมูย่างมันจะทำให้เราอยากดื่มโซจู
มาแล้วโซจูในที่สุดก็โผล่มาจนได้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าโซจูกับหมูย่างมาคู่กันได้ไงนะคะ เราไปทำความรู้จักกับโซจูก่อนดีกว่าค่ะ ในประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะดื่มแอลกอฮอล์กันหลายชนิดมากๆ มีม็อกกะลีซึ่งเป็นเหล้าข้าวนะคะ เบียร์หรือไวน์ แต่อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือโซจูค่ะ เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำชาติของเขาค่ะ
อืม
โซจูก็เหมือนเหล้าขาวอะค่ะ เกิดจากข้าวหมักค่ะ เหมือนวอดก้า เหมือนเหล้าขาวบ้านเราเลย
เออผมอยากจะพูดถึงวัฒนธรรมที่เรียกว่าฮเวชิกหน่อย
อือฮึ อืมมันคือ
คือเคยอ่านเจอมาครับว่าฮเวอ่ะแปลว่าบริษัทและก็ชิกแปลว่าการกินข้าวมันหมายถึงการที่พนักงานบริษัทจะชวนกันไปกินข้าวหลังเลิกงานมันเป็นวัฒนธรรมที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่งร้านหมูย่างเนี่ยก็เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของวัฒนธรรมฮเวชิกด้วยเพราะว่าเหมาะจะกินกันเป็นกลุ่มย่างไปกินไปคุยไปก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเห็นด้วยไหมครับ
คือกินกัน กี่ร้านนะคะ
อ๋อ วัฒนธรรมฮเวชิกเนี่ย หลังจากที่เขากินหมูย่างเสร็จอะเขาก็จะไปต่อกันที่ร้านดื่มอื่นๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่หนำใจอะการฮเวชิกจะต้องไปจบที่ร้านคาราโอเกะครับ ดังนั้นการกินดื่มฮเวชิกแบบเกาหลีเนี่ยอย่างน้อยต้องมี3ร้าน
โหเยอะมาก
ใช่ถ้าไม่แข็งพออย่าไปวัดกับเขาเด็ดขาด
จริงท้องแตก <chuckles> ค่ะก็คนเกาหลีอะเห็นเลยว่าทั้งกินทั้งดื่มเยอะมาก
ใช่
ที่เราไปอ่านโพลสำรวจมาเราพบว่า เหล้าจากทั้งหมดบนโลกเลยนะเหล้าที่ขายดีอันดับที่หนึ่งอะคือจินโดเป็นยี่ห้อโซจูของเกาหลี ซึ่งอันเนี้ยข้อมูลเนี้ยมันสอดคล้องกับ ข้อมูลความขี้เมาของคนเกาหลีด้วยมันมีโพลผลสำรวจพบว่าคนเกาหลีเป็นชาติที่ขี้เมาที่สุดในเอเชียเขานับจากการอัตราดื่มแอลกอฮอล์ต่อหัวคือทั้งกินเยอะทั้งขี้เมาสุดๆไปเลยก็เมื่อ
อืม
หมูย่างเกาหลีนะคะโคจรมาเจอกับ โซจูค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนว่าราชาแห่งอาหารและราชินีแห่งเครื่องดื่มเป็นสิ่งที่เราเห็นกันตลอดผ่านซีรีส์เกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับงั้นที่เราเห็นฉากย่างหมูแล้วก็กรึบโซจูบ่อยๆก็คือการขายสินค้าทางวัฒนธรรมของเกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราได้รับผ่านสื่อค่ะ ซึ่ง คนดูเนี่ยเขาก็จะดึงดูดซึมซับรับวัฒนธรรมไปแล้วก็นำไป ใช้ต่อก็อย่างเช่นน้องอิงนี่แหละที่ใช่ไหมดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็อยากไปกินหมูเกาหลี
ใช่ประจำเลย่เศร้ามาก
ใช ซึ่งเกาหลีเนี่ยเขาจะขายสินค้าทางวัฒนธรรมผ่าน4อย่างหลักๆคือ K-pop เพลงค่ะ K-drama ซีรีส์ภาพยนตร์ K-beauty เครื่องสำอางและสุดท้าย K-food อาหารการกินค่ะ ถ้าลองสังเกตดูเราจะเห็น4อย่างเนี้ย ผ่านสื่อเสมอๆเลย
อืม
ก็ไม่แปลกเนาะที่เราจะเห็นฉากย่างหมูกรึบโซจูบ่อยๆ ต้องยอมรับและนับถือความสามารถของคนเกาหลีมากๆเลยอะที่แบบทำวัฒนธรรมมาถึงจุดนี้ได้แพร่ให้คนหลายๆประเทศได้
อืมจริงสำหรับผมนะครับประเทศที่โดนซอฟต์พาวเวอร์โดยวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ยคงหนีไม่พ้นประเทศไทยเลย
จริง
เดี๋ยวเนี้ยเราจะเห็นเยอะเลยผับบาร์หรือว่าร้านอาหารเกาหลีผุดขึ้นทั่วประเทศ คนไปยืนรอคิวร้านดังๆทุกวันศุกร์เสาร์
โคเรียนทาวอะไรแบบนี้
ใช่อะไรประมาณนั้นและทำให้วัฒนธรรมการกินแบบเกาหลีเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆอีก หลักฐานที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าคนไทยถูกวัฒนธรรมเกาหลีซอฟต์พาวเวอร์ใส่เต็มๆ ก็คือเหตุการณ์ในปี 2020 ที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน จำกันได้ไหมครับซีรีส์เรื่อง Itaewon Class ตอนนั้นอะ
พักแซรอย
ดังเป็นพลุแตกเลย
จริง
คนอยากเป็นพักแซรอยหรือว่าพระเอกของเรื่องกันทั่วประเทศนะครับแล้วเขาก็แห่กันไปถล่มซื้อโคชูจังจนขาดตลาดไปเลย
อืมใช่ๆเราเห็นแบบว่ามีคนซื้อมาขายต่อแบบเพิ่มราคาด้วยนะ
ใช่ แล้วตอนนั้นผมอยากทำซุปเต้าหู้มากเลยแต่ว่าหาของไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมว่าพลังของซอฟต์พาวเวอร์นี่สุดยอดมากๆเลยเราอิงอดกินซุปเต้าหู้ไปเลย อิงว่าประเทศไทยเราทำแบบนี้บ้างได้ไหมใช้ซอฟต์พาวเวอร์กับชนชาติอื่น
แบบจกส้มตำคู่กับเหล้าขาวในละครนะ
ใช่ส่งออกวัฒนธรรมไทย
ก็น่าสนใจนะครับ
เออ
เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกเหมือนกันไหมว่าพอเราพูดเรื่องหมูย่างแล้ว
<laughs> หิว
มันหิวอะ
ใช่
ท้องร้องครืดครืด
จริง
เอาไงวันนี้
ฮาเวชิกค่ะไปเลย
เอาไหม
เอาไป เอาละค่ะวันนี้เปียกปูนกับอิงก็ขอตัวไปทำฮาเวชิกก่อนนะคะพบกันในมื้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชวนคุยเรื่องรอบจาน
อาหารรอบตัวใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
ใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์